ลานิล700 ตัว
700 ตัว
แม่
ขนาดบ่อกว้างนี่เท่าใดพอนี่ความยาว
ความยาวก็อยู่ประมาณ 8 เมตร 8 คูณ 8 คูณ 4
8 คูณ 8 คูณ 4
แม่นตั้งนี่4 เมตรตั้งนี่8
นี่ความยาวเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่อันนี้เป็นความยาว แต่ว่าความกว้างนี่ประมาณ4 เมตร นี่ครับท่านผู้ชม
ความกว้างประมาณ4
ถือว่า
เมตร
ประสบความสำเร็จอย่างคักเนาะพ่อเนาะ
เอาไปแล้วชุดหนึ่งขายไปแล้วชุดหนึ่งครับ
ไปแล้วชุดหนึ่ง
ครับนี่ชุดสองอันนี้
พี่น้องครับเศรษฐกิจพอเพียง ที่คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงปลา ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสุดยอดเลย ส่วนมากพี่น้องเลี้ยงปลาดุกแบบในบ่อลักษณะนี้ส่วนมากคันคือหมอลำเดชะน้อยเลี้ยงนี่ปล่อยปลาลง 2,000 ตัวได้อยู่ประมาณกิโลกว่า
<laughs>
เพราะว่าบ่อมันลึกเกินไปก็บ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับลึกเกินไปบ่ดี
บ่ถ้าบ่อกว้างเกินไปก็บ่ดี
บ่ดีอีก
โอ้แม่นน่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่ดีในการจัดสรรของมัน
มันบ่ลงตัวเนาะ
แม่นมันบ่ลงโต
การให้อาหารมันก็สิ
อาหารการให้อาหารมันก็กว้างเกินหมู่หนึ่งก็กินแล้วหมู่หนึ่งก็กินบ่ทันจังซี่มันก็หมดตัวหนึ่งอยู่น้ำลึกตัวหนึ่งน้ำตื้นเนี่ยมันอยู่น้ำส่ำกันเลี้ยงง่าย
ครับพอไอ้บ่อนี่เฮาใส่อิหยังรองพื้นบ่หรือว่าแบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
ซัมพ่อปลาเจ้าบ่มีกลิ่น
บ่มีกินนะครับเพราะว่าสิจับนี่ต้องให้กินข้าวปลายครับ
บ่
กินข้าวปลายแล้วมันสิมันโตสีเหลือง
โอ้เทคนิคสุดยอดพี่น้องครับ
โตสีเหลืองคือข้าวหมิ่น
โอ้
ไปบ่ใดบ่มีคนว่าบ่เอา
โอ้พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งวิดีโอนี่ เดี๋ยวพ่อบอกชื่อเสียงเรียงนามให้ลูกให้เต้าได้ฟังนำแหน่พ่อชื่อหยังก่อเหอ
คือตาดุย
ตาดุย
ครับ
บ้านแคน
ครับ
หมู่เก่าเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นหมู่เก่า
นี่ครับอำเภอ
นี่ก็เลี้ยงกันเบิดแหละหมู่นี่ก็เลี้ยงนั่นก็เลี้ยงแต่เพิ่นเลี้ยงไว้กินเนาะตัวนั้นเพิ่นคนเพิ่นอันนี้เพิ่นก็เลี้ยงไว้กิน
อำเภอรัตนะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อำเภอรัตนะนี่ครับพี่น้องครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ
ตอนนี้กำลังได้2 เดือน
ตอนนี้กำลังได้2 เดือนโอ้ขนาด2 เดือนต้น
ครับ2 เดือนครับ
ไป2 เดือนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่า2
รถก็ขี่เอาถั่วคันใดก็ได้นั่น
เดือนครับท่านผู้ชม
ฮะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ้
มีได ขี่ได้เลย
อย่างมากๆเลย
หัวเทียนบอดอีก
ตอนนี้ของคุณพ่อของเฮาเพิ่นก็กำลังทักทายพ่อใหญ่เพิ่นมาถาม
เอาพูนกับปลูกของไปกิน
คุณพ่อของเฮาโอ้นั่นน่ะเพิ่นก็ปลูกคือกัน
เฮ็ดพอได้กินได้ใส่
ครับผม
ได้กินได้ยาปลูกบักพริกบักเขือบักแขกไปทางพูน
ผู้ใดอยากประสบความสำเร็จฟังวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงปลาดุก เพราะว่าหมอลำเดชะน้อยเคยเลี้ยงบ่อกว้างระบาดนี่พอบ่อกว้างแล้วน้ำลึกมันบ่เป็นผลดีการให้อาหาร อาหารสิบ่เพียงพอ
บ่ได้เล่นดินง่าย
โอ้
มันบ่ได้ลงไปเล่นดิน
โอ้
พอบ่ได้ไปเล่นดินมันเลิกไปมันก็เป็นอากาศเย็นเกิน เย็นเกินก็บ่ดีบ่ใหญ่
ปลาเป็นปลาจ่อย
เป็นปลาจ่อยให้มีแต่หัว
มีแต่หัว บาดนี่ตัวใหญ่ก็ใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่ก็ใหญ่อีหลี
ตัวเจ้าของแยงบ่อึด
แม่นบ่อึด
โอ้ย พี่น้องครับ ผมอยากปรบมือสวดๆ ให้พ่อหลุยของเฮาครับ
บัดนี้ต่อไปลงนี่แล้ว บัดนี้สิไปลงปลานาบัดนี้ กำลังหว่านข้าว สิเอาปลาดุกตัวนี้มาลงประมาณ 4,000 โตอะ
ครับ
ฮะ
พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอ
ใส่ได้ บ่ หัวเทียนรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าถืกอกถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำเด้อพี่น้องเด้อ
หัวเทียนใหญ่เด้อ